การันตีชีวิตพิชิตดวงชะตากับผมอาจารย์ภู่คชสารครับดวงของคุณประจำวันที่ สิบห้า เมษายนครับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับวันนี้นะฮะใจจดใจจ่อกับการทำอะไรบางอย่างครับแต่ว่าพอใจจดใจจ่อนะในเรื่องของการทำสิ่งนั้นมันยังไม่ค่อยเข้ารูปเข้ารอยอย่างที่คุณตั้งใจไว้นะครับคนที่เกิดวันจันทร์นะฮะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวกับการมีโชคลาภจากเพศตรงข้ามครับหรือวันนี้ฮะเป็นวันที่เหมาะในเรื่องเกี่ยวกับการขอคืนดีหรือมุมในเรื่องเกี่ยวกับการบอกรักครับมีมุมที่จะประสบผลสำเร็จครับคนที่เกิดวันอังคารนะฮะวันนี้ค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยเรื่องเกี่ยวกับงานมากเป็นพิเศษอาจจะต้องรับภาระจากคนรอบข้างรับภาระจากผู้หลักผู้ใหญ่รับภาระจากลูกน้องบริวารที่จะต้องเข้าไปแก้ไขนะครับคนที่เกิดวันพุธนะฮะมีมุมที่จะต้องใช้เงินค่อนข้างที่จะเยอะครับซึ่งหมดไปในเรื่องเกี่ยวกับบริวารนะครับอยากได้อะไรอาจจะต้องใช้เงินในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินการเพื่อซื้อความสะดวกสบายครับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีครับมีมุมของจิตใจไม่ค่อยที่จะลงตัวมีมุมที่จะต้องคิดมากนะฮะกับเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วหรือเรื่องราวปัจจุบันนะครับทำใจให้สบายเหตุการณ์ตรงจุดนี้มันถึงจะผ่านไปได้นะครับคนที่เกิดวันศุกร์นะครับพื้นฐานดวงในเรื่องเกี่ยวกับ Sixth Sense จะเป็นมุมที่ดี Sixth Sense ในเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินนะครับนะเชื่อตัวเองว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะฮะและสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตของคุณในรอบวันนี้อย่างแน่นอนครับคนที่เกิดวันเสาร์นะฮะมีเกณฑ์ในเรื่องเกี่ยวข้องกับโชคลาภนะฮะติดต่อประสานงานเจรจาโดยทั่วไปนะฮะถือว่าทุกอย่างปัญหา เริ่มคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ